สวัสดีครับนิสิตทุกคนพบกับผมกับรายวิชา PY435 นะครับฟิสิกส์นิวเคลียร์ ใน EP นี้ก็จะเป็น EP ที่ 1.5 ครับ ในหัวข้อที่เราจะพูดถึงวันนี้นะครับก็คือการตรวจสอบนะครับเพื่อ แสดงว่าสูตรการกระเจิงของรัตเทอร์ฟอร์ดนั้น ถูกต้องโดยดูจากการทดลองนะครับ ความสัมพันธ์ที่เห็นนี้นะครับจะเห็นว่าเป็นความสัมพันธ์ของสิ่งที่เรียกว่า differential cross section นะครับที่ รัตเทอร์ฟอร์ดนะหามาได้นะครับ ประเด็นแรกนะครับจากการตรวจสอบผ่านทางการทดลองนะครับ จะโดยนักฟิสิกส์หลายคนนะครับ รวมทั้งไกเกอร์และมาร์ชเดนที่ร่วมกันทำการทดลองกับรัตเทอร์ฟอร์ดด้วยเนี่ยเขาพบว่าความสัมพันธ์นี้นะฮะสำหรับการกระเจิงของอนุภาคแอลฟานะครับจากเป้าที่เป็นแผ่นทองคำเนี่ย มันโอเคเลยครับเพราะสูตรการกระเจิงของรัตเทอร์ฟอร์ดนั้น มันอธิบายได้ในช่วง 5 องศาถึง 150 องศานะครับโดยความสัมพันธ์นี้นะมันจะมีที่มุมน้อยๆนะกับที่มุมโตๆนะครับที่จะมี เขาเรียกว่ามีการที่ผิดเพี้ยนไปจากความสัมพันธ์ของรัตเทอร์ฟอร์ดตรงนี้แต่เราก็สามารถเข้าใจได้นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดถึง การ ที่ผลการคำนวณมันเบี่ยงเบนไปจากการทดลองนะฮะ แต่ว่าจากการทดลองนะครับมันยืนยันว่าในช่วงมุม 5 องศาถึง 150 องศาเนี่ยนะมันแปรผันตาม โคเซกกำลัง 4 ของมุมเซตาส่วน 2นั่นเองซึ่งเป็นไปตามที่รัตเทอร์ฟอร์ดเสนอไว้ ครับประเด็นที่2นะครับก็คือว่าจำนวนของ อนุภาคนะที่กระเจิงออกมาจากเป้าที่มุมต่างๆนั้น มันจะแปรผันตามความหนาครับของแผ่นวัสดุที่ใช้เป็นเป้านะ อันนี้หมายความว่าไงครับก็คือว่าถ้าเราสังเกตที่มุมหนึ่งนะครับมุมค่าหนึ่งถ้าเป้าเนี่ยมีลักษณะที่เป็นแผ่นที่บางนะค่อนข้างบางนะครับ ที่มุมนั้นเนี่ยจำนวนอนุภาคที่กระเจิงไปที่มุมนั้นเนี่ยมันจะมีค่าจำนวนที่น้อยกว่า มุมเดียวกันที่สังเกตครับแต่เป้า จะ เป็นเป้าที่มีความหนามากกว่านั่นคือจำนวนอนุภาคที่พุ่งออกไปที่มุมนั้นๆเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับความหนานะครับโดยแบบขึ้นแบบแปรผันตรงนั่นเองนะครับ ประเด็นนี้มันสำคัญอย่างไรครับนะ มันทำให้เราสรุปได้ว่าการกระเจิงด้วยมุมโตๆนั้นไม่ได้เป็นผลมาจาก multiple scattering ครับแต่ว่าเป็นผลมาจาก single scattering ตามที่รัตเทอร์ฟอร์ดเสนอไว้ คือไอเดียนี้เนี่ย สมัยก่อนมันมีคำถามครับว่าเอ๊ะถ้าเป้ามันหนาขึ้นนะครับ multiple scattering มันน่าจะมีการจำนวนครั้งของการกระเจิงที่เพียงพอที่ทำให้เกิดการสะสมทำให้เกิดการกระเจิงด้วยมุมโตๆได้นะฮะ รัตเทอร์ฟอร์ดเสนอว่า multiple scattering นั้นนะฮะมันจะทำให้เกิดการกระเจิงด้วยมุมที่น้อยๆนะครับ ค่าเฉลี่ยของมันจะมีค่าน้อยๆแต่ว่ามุมโตๆนั้นจะเกิดจาก single encounter ก็คือการ single scattering นั้นประเด็นนี้เดี๋ยวเราจะดูในตัวอย่างนะครับเพื่อ แสดงให้เห็นว่าการกระเจิงด้วยมุมโตๆนั้นไม่ใช่มาจาก multiple scattering นั่นเอง มาดูประเด็นสุดท้ายครับ cross section ของการกระเจิงที่ มีเป้านะครับนะที่มีเป้านะครับไม่ใช่มีเป็นๆนะมี เป้านะครับ เป็นอลูมิเนียมทองแดงนะฮะมีเงินนะครับอันนี้คือเงินอันนี้คือดีบุกแล้วก็อันนี้คือทองคำนะเป้าด้วยธาตุเหล่านี้นะครับ อะตอมของธาตุเหล่านี้นะฮะ จากการทดลองพบว่าโดยประมาณแล้วเนี่ยมันจะ cross section ที่เกิดขึ้นนั้นมันจะแปรผันตามกำลังสองของน้ำหนักอะตอมครับนะ ในสมัยก่อนนั้นน้ำหนักอะตอมนะครับเราสามารถประมาณได้ว่ามันมีค่าประมาณ atomic mass นะครับตัว A ตัวนี้ คูณอยู่กับ มวลของ ไฮโดรเจนอะตอม นะฮะ เพราะนั้นธาตุที่มี atomic mass A เนี่ยนะน้ำหนักอะตอมมันก็จะประมาณนี้ นะครับ นี่คือความสัมพันธ์ของรัตเทอร์ฟอร์ดนะครับใน การคำนวณ cross section นะครับ ที่มุมกระเจิงที่โตกว่ามุมที่เราสนใจ นะ มันจะสังเกตเห็นว่ามันขึ้นกับ Z ยกกำลังสองนะครับเพราะ Z ในที่นี้เนี่ยมันคือประจุของนิวเคลียสหรืออาจจะมองได้ว่ามันคือ ประจุของ อิเล็กตรอนที่อยู่ด้านนอกนะ ของนิวเคลียสนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นการที่ซิกมาตัวนี้แปรผันตาม z กำลังสองและการทดลองบอกว่ามันแปรผันตาม a ยกกำลังสองนะครับ นะเพราะมันแปรผันตามกำลังสองของน้ำหนักอะตอมแปลว่ามันแปรผันตาม a กำลังสองครับ เราก็เลยสรุปได้ว่า z นั้นแปรผันตาม a ครับ นะ คือถ้า z มากขึ้นจำนวน a ก็จะต้องมีค่ามากขึ้น เป็นสัดส่วนด้วยนะครับ เอาละตรงนี้มันสำคัญยังไงครับมันสำคัญตรงที่ว่าในสมัยก่อนนะซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดกันในถึงคลิปท้ายๆของบทนี้นะครับ แบบจำลองของนิวเคลียสนั้นก่อนที่เขาจะพบ นิวตรอนนั้น ภายในนิวเคลียสนั้นนะมันมีปัญหาอยู่ว่าเขารู้ว่ามันมีประจุเป็น Z ครับ แต่มันมีมวล เป็น A ครับก็คือ A คูณ M มวลของไฮโดรเจนอะตอมนั่นเองนะแปลว่าประจุมันต้องเป็น Z ครับเพราะว่าอิเล็กตรอนภายนอกนั้นมี อิเล็กตรอน เป็นประจุเป็น ลบ Ze เพราะนั้นภายในนี้จะต้องมีประจุเป็นบวก Ze ครับ แต่ถ้ามีประจุเป็นบวก Ze ถ้าเป็นโปรตอน Z ตัว นะ มันอธิบายไม่ได้ครับว่าและทำไมมวลของนิวเคลียสมันไม่เป็น Z คูณด้วย mh ทำไมมันถึงเป็น A คูณด้วย mh และ A มันมากกว่า Z เสมอ นะฮะ คือตอนนั้นเขายังไม่พบนิวตรอนเขาไม่รู้ว่า A เนี่ยมันคือจำนวนของโปรตอนกับนิวตรอนรวมกันนะครับ ในยุคนั้นเขาก็เลยสมมติว่าเอางี้เพื่ออธิบายสิ่งเหล่านี้ได้ทั้งหมดนั้น ให้ภายในนิวเคลียสเนี่ยนะครับมีโปรตอนทั้งหมด นะ จำนวน A ตัวครับแปลว่าโปรตอนของ A ตัวนี้เนี่ยมันก็จะทำให้มวลของอะตอมนั้นมีค่าประมาณ A คูณด้วยมวลของไฮโดรเจนอะตอม นะฮะ เพราะว่านิวเคลียสส่วนใหญ่ มวลส่วนใหญ่ของอะตอมนั้นมาจากมวลของนิวเคลียสครับอิเล็กตรอนมีมวลน้อยนิดเมื่อเทียบกับมวลนิวเคลียสนะครับ แต่ว่าการที่มีโปรตอน A ตัวนั้นมันทำให้ประจุทั้งหมดต้องเป็น A ใหญ่ นะเป็นบวก A ใหญ่ นะ แต่ประจุจริงๆของนิวเคลียสมันเป็นบวก Z ครับเขาก็เลยเสนอว่าภายในนี้มันมีอิเล็กตรอนครับ มีอิเล็กตรอน จำนวนเท่าไหร่ครับ มีจำนวน A ลบ Z ตัวครับ อิเล็กตรอนนี้มีประจุเป็นลบนะครับส่วนโปรตอนนี้มีประจุเป็นบวกครับเพราะนั้นผลรวมของตัวนี้นะครับมารวมกันนะครับมันก็จะทำให้ โดยรวมนั้นโปรตอน A ตัวกับอิเล็กตรอน A ลบ Z ตัวเนี่ยมันทำให้ประจุโดยรวมกลายเป็น ประจุบวก ZE นั่นเองนะเพราะนั้นในยุคเริ่มแรกนั้นก่อนเจอ นิวตรอนนะ แบบจำลองของนิวเคลียสมันเป็นอย่างนี้นี่คือแบบจำลองหนึ่งที่แบบจำลองนี้มันไม่ถูกต้องนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูเหตุผลกันในคลิปท้ายๆนะว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้น โอเคแต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าตอนนั้นเนี่ยเขาพบว่ามันแปรตามกำลังสองของ น้ำหนักอะตอมและน้ำหนักอะตอมมันบ่งบอกด้วยตัวนี้ครับ นั้นมันก็เลยบ่งชี้ว่าความสัมพันธ์ของรัทเทอร์ฟอร์ด Z กับ A นั้นมันสอดคล้องกันครับ Z แปรผันตาม A ปัจจุบันนี้เรารู้ว่าโดยทั่วไปนะครับ Z มันจะมีค่า ในธาตุที่เสถียรนะครับก็ประมาณ A ส่วนด้วย2นะครับจำนวนของโปรตอนก็จะมีเป็นครึ่งหนึ่งนะครึ่งหนึ่งเป็นโปรตอนเป็นนิวตรอนซึ่งไม่ถูกนะไม่ถูก สำหรับทุกๆธาตุนะครับ แต่ว่าแนวของมันเป็นอย่างนี้นะแต่ธาตุที่หนักขึ้นเนี่ยนะมันก็จะมีจำนวนนิวตรอนที่เพิ่มมากขึ้น ทำไมถึงเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากัน แต่เทรนด์ของมันจากการทดลองมันบอกว่า Z นะมันเป็น ครึ่งหนึ่งนะโดยประมาณคร่าวๆไม่ซีเรียส โอเคเราลองมาดูตัวอย่างนะครับในเรื่องของการกระเจิงของรัตเทอร์ฟอร์ดนะฮะโดยอนุภาคแอลฟาเนี่ยที่พุ่งชนเป้าอลูมิเนียมและ ทองคำนะครับ เป้าประสงค์ของตัวอย่างนี้นะครับเพื่อแสดงให้เห็นว่า ในการชนกันของอนุภาคที่ ชนเป้าที่ต่างกันเนี่ยอย่างเช่นอลูมิเนียมกับ ทองคำเนี่ยครับ เวลาที่มันพุ่งเข้าชนอลูมิเนียมด้วยมุมโตๆนะครับมันมีโอกาสที่จะ มีผลการทดลองที่เบี่ยงเบนไปจากสูตรของรัตเทอร์ฟอร์ดได้มากกว่าทองคำเพราะอะไรนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เพราะนั้นไอเดียของเขาคือเขายิงอนุภาคแอลฟาเขาครับชนเป้าที่เป็นวัสดุบางทำจากอลูมิเนียมนะครับ Z เท่ากับ 13 A เท่ากับ 27 แล้วก็ทองคำนะครับ Z เท่ากับ 79 ครับ A เท่ากับ 197 คราวนี้ถ้าให้อัลฟามีพลังงานจลน์ 15 MeV ครับ คราวนี้ถ้าเกิดว่าเราขยายแนวคิดให้นิวเคลียสเนี่ยมีรัศมีครับซึ่ง ใน ความสัมพันธ์นะ คร่าวๆที่ จากการทดลองนะครับมันบอกว่ารัศมีที่ได้จากการทดลองนั้น รัศมีของนิวเคลียสนะครับอันนี้รัศมีนิวเคลียสนะครับ มันหาได้จากความสัมพันธ์ที่เห็นนี่ครับมันขึ้นอยู่กับค่า a ครับ a ยกกำลัง1ส่วน3รากที่3ของ a นั่นเองคูณกับ factor ตัวนี้ 1.2 นะครับในหน่วยของเฟมโตมิเตอร์หรือเฟอร์มีนั่นเอง โจทย์ข้อนี้บอกว่าให้แสดงครับว่ากรณีที่เป้าที่เป็นอลูมิเนียมนั้นผลการทดลองที่ได้เนี่ยจะมีความแตกต่างไปจากสูตรรัตเทอร์ฟอร์ดมากกว่าในกรณีที่ทองคำเป็นเป้า นะเพราะอะไรเดี๋ยวมาดูกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมุมกระเจิงมีค่ามากๆ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เพราะนั้นเราต้องเริ่มจากสูตรของการกระเจิงครับของ differential cross section ตัวนี้สำหรับอนุภาคอัลฟาที่ยิงเข้าไปเนี่ย z เล็กเป็น2ครับเมื่อแทนลงไปนะฮะ เราก็จะได้ความสัมพันธ์ที่เห็นนี้ นะฮะ จากนั้นการกระเจิงที่มุมโตๆนะครับ แปลว่าอะไร แปลว่าอนุภาคอัลฟามันต้องเข้าใกล้นิวเคลียส มากๆนะครับมันถึงได้รับอิทธิพล จากนิวเคลียส ที่มากและทำให้เกิดการกระเจิงด้วยมุมที่โตนั่นเอง คราวนี้ใกล้ที่สุดนะก็คือการชนแบบ head on นะฮะคือว่าถ้าเกิดว่าอนุภาคอัลฟา พุ่งเข้าไปครับ ไปชนกับเป้า แบบ head on เลยครับ ตรงๆนี้เลย เวลาเข้ามานะครับ มันก็จะมาใกล้ที่สุดเป็นระยะระยะหนึ่งนะครับ เช่นเราอาจจะเรียกเป็นระยะ P นั้นนี่คือ การกระเจิงแบบ head on มันจะเข้าไปใกล้ที่สุดนะด้วยระยะนี้ ด้วยระยะ P ตรงนี้นะครับ ในคลิปก่อนหน้านี้เราแสดงให้เห็นแล้วว่ามันขึ้นอยู่กับพลังงานจลน์ครับ ขึ้นอยู่กับเป้าแล้วขึ้นกับอนุภาคที่ยิงเข้าไป แต่ตรงนี้เนี่ยเราใช้ประโยชน์จาก การแปลงนะ เขียนให้มันอยู่ในรูปของ ค่าคงตัว fine structure นะครับ แล้วก็ใช้ประโยชน์จาก หน่วยของ h bar c ที่มีค่า 197 MeV Fermi นะครับ เพื่อให้สูตรตัวนี้เนี่ยมันแทนด้วยตัวเลขนะแล้วก็ P พลังงานจลน์ตัวนี้ก็จะอยู่ในหน่วยของ MeV โดยปริยายนะและทุกอย่างนะครับ ตัวนี้เป็นระยะที่ใกล้ที่สุดนะครับ ดังนั้นหน่วยมันก็คือเป็นหน่วยของระยะทางก็จะมีหน่วยเป็นเฟอร์มีครับ จากตัวนี้ถ้าแทนค่า z เล็กนะครับ เท่ากับ 2 ลงไป เพราะตัวนี้ตัวที่พุ่งเข้าชนคืออนุภาคแอลฟาเราจะได้ความสัมพันธ์นี้ครับ นี่คือระยะที่ใกล้ที่สุด ที่อนุภาคแอลฟาจะเข้าไปสู่นิวเคลียสที่มี เลขอะตอมเป็น Z ใหญ่ได้นะครับ คราวนี้เราลองมาคำนวณดูกันนะครับ เราจะคำนวณอะไรบ้างครับ เราจะคำนวณระยะ ใกล้สุด P นะครับของการชนแบบ head on สำหรับพลังงานจลน์ของอนุภาคแอลฟาที่มีค่า 15 MeV ครับ ของเป้าทั้งอลูมิเนียม และ ทองคำนะว่าระยะใกล้สุดมันเป็นยังไง เราจะคำนวณรัศมีของนิวเคลียสครับจากตัวนี้ แล้วเราก็จะคำนวณพลังงานศักย์ของอนุภาคแอลฟานะ ในตอนที่มันอยู่ที่ผิวของนิวเคลียสครับ เริ่มเลยนะครับ เราเริ่มคำนวณระยะใกล้สุดระยะ P ตรงนี้นะครับ จากความสัมพันธ์ในสไลด์ก่อนหน้านี้ที่เรา เตรียมพร้อมมาไว้ ที่ต้องทำก็คือแทน T เท่ากับ 15 MeV ลงไปครับ แล้วก็แทน Z ใหญ่ตัวนี้ด้วยค่าของ Z จากเป้าชนิดต่างๆนะครับ ทั้งของอลูมิเนียมและอลูมิเนียม ถ้าเราแทน Z ใหญ่เท่ากับ 13 ลงไป แทนพลังงานจลน์ 15 MeV ลงไป เราจะได้ค่ามาเป็น 2.49 เฟอร์มีนะฮะ แล้วก็ถ้าเป็นทองคำนะครับ มันได้ค่า 15.15 เฟอร์มี อันนี้เราไม่แปลกใจครับ เพราะว่าทองคำนั้นประจุมันเยอะกว่าอลูมิเนียมนะฮะ เพราะนั้นแรงผลักทางไฟฟ้าเนี่ยมันมีค่ามากกว่า มันป้องกันไม่ให้อนุภาคแอลฟาเข้าไปใกล้มันได้ดี เพราะนั้นอนุภาคแอลฟาจะเข้าไปใกล้ นิวเคลียสของอลูมิเนียมมากกว่าของทองคำอันนี้ไม่แปลกใจ คราวนี้ลองมาดูรัศมีนิวเคลียสบ้างครับ แล้วใช้ความสัมพันธ์ตัวนี้นะครับที่โจทย์กำหนดให้นะฮะ นั้นมันขึ้นอยู่กับค่า a ครับ ดังนั้นเราแทนค่า a เท่ากับ 27 ลงไปนะครับ เพื่อหารัศมีนิวเคลียส เราก็จะได้รัศมีของนิวเคลียสของอลูมิเนียมนะครับ มีค่า 3.60 เฟอร์มี ในขณะที่เมื่อแทนค่า a 197 ลงไปนะครับ เราจะได้รัศมีของนิวเคลียสของทองคำเป็น 6.98 เฟอร์มี แปลว่าอะไรครับ ถ้าดูจากตัวเลขตัวนี้นะฮะ ระยะใกล้สุดของอนุภาคแอลฟาที่เข้าไป ใกล้นิวเคลียสของอลูมิเนียมได้มากที่สุดเนี่ย มันเข้าไปอยู่ภายในนิวเคลียสนะครับ มันทะลุผ่านเข้าไปภายในนิวเคลียสด้วย ในขณะที่ ถ้าเป็นทองคำนั้น มันยังไม่ถึงครับ มันยังไม่ถึงผิวของ นิวเคลียสของทองคำด้วยซ้ำไปนะ มันเข้าใกล้ได้แค่ 15 ครับ เฟอร์มี แต่รัศมีนั้นมีค่า 6 เฟอร์มี อันนี้ครับคือความแตกต่างที่สำคัญ แปลว่าอนุภาค แอลฟาเนี่ย เมื่อมันเข้าไปนะภายใน นิวเคลียสเนี่ย มันมีโอกาสที่จะมีการกระเจิงด้วยแรงอื่นครับ ซึ่งปัจจุบันเรารู้ว่ามันเป็นแรงทาง นิวเคลียร์นะฮะ ที่อนุภาคแอลฟากับโปรตอนและนิวตรอนนั้นมันมี interaction กันและกัน มันไม่ได้เกิดจากประจุอย่างเดียว เพราะนั้นโอกาสที่อลูมิเนียมมันจะมีการผิดเพี้ยนไปจากสูตรของรัตเทอร์ฟอร์ดนั้น มันก็จะมีมากกว่าทองคำนั่นเอง เพราะต้องไม่ลืมว่าสมมติฐานของรัตเทอร์ฟอร์ดนั้น สมมุติว่ามี การกระเจิงผ่านทางแรงทางไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวครับ นะ เอาครับเราลองดูต่อไปครับ เพื่อยืนยันตรงนี้ให้ชัดเจนขึ้นนะครับ พลังงานศักย์ของอนุภาคแอลฟานะครับที่พื้นผิวของนิวเคลียสนะฮะ นี่คือพลังงานศักย์ทางไฟฟ้าครับ นะ ของ อนุภาค แอลฟานะครับที่มี z เล็กเท่ากับ2นะครับถ้าเราแทนลงไปนะ ที่ผิวของนิวเคลียสก็คือที่รัศมี r นะของธาตุที่มี atomic number นะครับเลขอะตอมเนี่ยเป็น Z ใหญ่นะ เราก็จะใช้วิธีการเดียวกันนะครับ แปลง e กำลัง2ส่วน4 pi epsilon 0ตัวนี้เขียนให้อยู่ในรูปของ fine structure constant และใช้ h bar c เข้ามาช่วยนะฮะ เพราะนั้นถ้าเราลองแทนค่า z นะครับของอลูมิเนียมกับทองคำลงไปในนี้นะฮะ แล้วก็แทนค่า r ที่สอดคล้องกันของ เป้า ของธาตุแต่ละชนิดลงไปนะครับ เราจะพบว่าพลังงานศักย์ของอนุภาคแอลฟา ที่ผิวนะตอนที่มันอยู่ที่ผิว ของอลูมิเนียมนั้นมีค่า 10.4 MeV ครับ แต่ของอลูมิเนียมนั้นโทษครับของทองคำมีค่า 32.5 MeV ตรงนี้มันบอกว่าอะไรครับ อย่าลืมว่าพลังงานจลน์ของอนุภาคแอลฟามีค่า 15 MeV ครับ แปลว่าตอนที่มันอยู่ที่ผิวเนี่ย มันเปลี่ยนพลังงาน นะกลายเป็นพลังงานศักย์ไป 10.4 MeV นะ พลังงานจลน์มาเปลี่ยนเป็นพลังงานศักย์และกลายเป็นพลังงานศักย์ 10.4 MeV ที่ผิวของอลูมิเนียม แปลว่ามันยังเหลือพลังงานอีก 4.4 MeV ที่จะทะลุทะลวงเข้าไปภายในนิวเคลียสของอลูมิเนียมครับ เพราะนั้นอันนี้มันก็ตอกย้ำว่า อนุภาคอัลฟามันเข้าไปข้างใน อนุภาค นิวเคลียสของอลูมิเนียมนะ ในขณะที่ พลังงานศักย์ที่ผิวของ ทองคำนะครับ มีค่า 32.5 MeV ครับ แต่พลังงานจลน์นะของ อนุภาคอัลฟามีแค่ 15 MeV ครับ มันมีพลังงานไม่พอที่จะไปถึงตรงนี้นะ เพราะนั้นมันก็เลยอยู่ไม่ถึงนั่นเอง นะ เพราะนั้นอันนี้คือ การคำนวณที่แสดงถึงความแตกต่างระหว่างเป้าที่เป็นอลูมิเนียมกับทองคำครับ หลังจากตรงนี้นะครับ เราสรุปอีกทีนะครับ สรุปว่า อนุภาคอัลฟาที่มีพลังงานจลน์ 15 MeV นี้สามารถพุ่งเข้าไปภายในนิวเคลียสของอลูมิเนียมได้ แต่ว่าจะเข้าไปไม่ถึงภายในนิวเคลียสของทองคำนั่นเอง และเมื่อมันเข้าไปภายในนิวเคลียสของอลูมิเนียมได้นะครับ มันจะมีแรงนิวเคลียร์เข้ามาเพิ่มเติมจากแรงของคูลอมบ์ ผลก็คือว่าการกระเจิงที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นไปตามการกระเจิงของรัตเทอร์ฟอร์ดที่สมมติว่ามันมีแต่แรงคูลอมบ์เท่านั้นนะครับ นั่นคือเหตุผลที่ ในโจทย์ตัวนี้ต้องการแสดงให้เห็นนะครับ ว่าการกระเจิงด้วยอลูมิเนียมนั้นนะโดยเฉพาะถ้ามุมโตๆอย่างเช่นในที่นี้เราพิจารณา head on เลยครับ ถ้ามันไม่ใช่ head on นะมันก็จะมีความระยะที่เข้าใกล้น้อยลง ระยะที่เข้าใกล้ก็จะ ต่างออกไปนะจาก การชนแบบ head on นะแต่ผลก็จะเหมือนกันครับ มันก็ยังถ้ามันเข้าไปภายในนิวเคลียสได้เนี่ยนะอนุภาคแอลฟามันก็จะมีการเบี่ยงเบนไป จากเดิมนั่นก็เป็นข้อสรุปครับว่าทำไมเป้าที่เป็นอลูมิเนียมเนี่ยผลของการ กระเจิงมันถึงผิดเพี้ยนไปจากส่วนรัตเทอร์ฟอร์ดเยอะกว่าเป้าที่เป็นทองคำนั่นเอง นะครับ ตัวอย่างต่อไปครับตัวอย่างที่ 1.4 นะครับ เราจะมาดูเรื่องความหนาของเป้าในการกระเจิงของรัตเทอร์ฟอร์ดนะครับ ซึ่งเป็นผลการทดลองในประเด็นที่ 2 ที่เราพูดถึงในสไลด์ก่อนหน้านี้นะในที่นี้โจทย์ต้องการให้เราแสดงให้เห็นว่าการกระเจิงของอนุภาคด้วยมุมโตๆนั้น ไม่ได้เป็นผลมาจากการชนแบบ multiple scattering ครับ โดยให้พิจารณา จากการที่ ความสัมพันธ์ของรัตเทอร์ฟอร์ดนั้นมันขึ้นกับความหนานะสมมติให้ความหนาเป็น T ครับของแผ่นเป้าวัสดุในการกระเจิง แล้วมาสรุปกันก่อนนะครับว่าเรากำลังจะทำอะไรในตัวอย่างข้อนี้นะในข้อนี้เนี่ยเราจะแสดงให้เห็นนะครับว่าการกระเจิงผ่านทางการชนแบบ multiple scattering นั้น ถ้าเราสมมุติว่าการชนมันแบบ multiple scattering จำนวนอนุภาคที่เราสังเกตที่มุมนะที่เราสนใจนั้น มันจะแปรผันตาม square root ของความหนาครับนะ ถ้ามันเป็นแบบ multiple scattering นะครับ มันจะเป็นแบบนี้ แต่จากการทดลองนะครับ มันพบว่าจำนวนนั้นมันแปรผันตรงกับความหนาครับ นั้นอันนี้ก็เลยเป็นการสรุปว่าการกระเจิงด้วยมุมโตๆนั้นไม่ได้มาจาก multiple scattering ครับ เพราะว่า ผลการทดลองมันต่างกันนะครับ การขึ้นอยู่กับความหนามันต่างกัน นี่คือสิ่งที่เราจะพยายามแสดงให้เห็นในตัวอย่างนี้ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เราอาศัยความรู้จากใน statistical mechanics นะครับ ตัวนี้ก็คือในเรื่องของ random walk นะ การเดินแบบสุ่มนะซึ่งปรากฏขึ้นใน กรณีของระบบในทางฟิสิกส์หลายกรณีนะครับ ในกรณีหนึ่งที่สำคัญก็คือของแก๊สโมเลกุลเดี่ยวครับ การชนของแก๊สโมเลกุลเดี่ยว แก๊สโมเลกุลเดี่ยวนี้หมายความว่าถ้าเราดูที่โมเลกุลโมเลกุลหนึ่งของมันนะครับ มันจะเคลื่อนที่ไปได้ระยะเฉลี่ยค่าหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะชนกับโมเลกุลอื่น ผลจากการชนเนี่ยมันก็จะมีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนทิศทางไปสู่ทิศทางใหม่นะทิศที่เป็นไปได้ก็คือรอบเลยครับ สามารถเป็นไปได้นะรอบทิศทางเลยนะหลังจากนั้นก็จะเคลื่อนไปชนใหม่นะครับ เพราะนั้นมันก็จะชนหลายครั้งแล้วก็มีเส้นทางที่ บรรยายได้ด้วย random walk นั่นเอง อันนี้เราสรุปเลยนะครับ ผลจากกรณีของก๊าซโมเลกุลเดี่ยวที่เคลื่อนที่นี้ โมเลกุลของแก๊สนะครับ จะเคลื่อนที่โดยเฉลี่ยนะครับนะฮะเป็นระยะกำลังสองครับนี่เป็นระยะกำลังสองเฉลี่ยนะครับ เป็น L กำลังสองแล้วก็ bar นะ L กำลังสองเฉลี่ย ก่อนที่มันจะชนกับโมเลกุลอื่นนะครับ เราใช้ L กำลังสองนะครับ เรา เรียกตัวนี้ว่าเป็น mean square นะครับ ไอเดียคล้ายๆ อารมณ์คล้ายๆ กับในเรื่องไฟฟ้านะครับ ถ้าเรามี อย่างเช่นในเรื่องของไฟฟ้ากระแสสลับเนี่ยจะเห็นว่ามันมีความต่างศักย์ที่เป็นได้ทั้งบวกและเป็นได้ทั้งลบ ถ้าคุณเอามาหาค่าเฉลี่ยโดยตรงเนี่ย นะของกระแสไฟฟ้าหรือศักย์ไฟฟ้านะฮะในเรื่องไฟฟ้ากระแสสลับที่มีสัญญาณเป็นรูปไซน์นะฮะ ค่าเฉลี่ยมันจะเป็นศูนย์ครับ เพราะนั้นวิธีการของเขาก็คือเขายกกำลังสองก่อนครับ จากนั้นค่อยหาค่าเฉลี่ย และค่อยถอด root ครับ เพราะนั้นเดี๋ยวเราจะเจอกับการที่จะต้องหา RMS ครับ ที่เรียกว่า root mean square อันนี้เป็นทริคในการที่ เวลาที่เราเกี่ยวข้องกับ ปริมาณที่มันมีค่า ได้ทั้งบวกและลบนะฮะอย่างเช่นในทางไฟฟ้าในที่นี้นะครับเนื่องจากว่าการ เคลื่อนที่มันมีการเคลื่อนที่แบบสุ่มครับบางครั้งมันก็ไปข้างหน้าและไปข้างหลังถ้าคำนวณโดยตรงปกติแล้วเนี่ยค่าเฉลี่ยมัน อาจจะเป็นศูนย์ได้เพราะนั้นเขายกกำลังสองนะครับเพื่อตัดปัญหาตรงนั้นเพื่อหาค่าเฉลี่ยของมันที่แท้จริงเพราะนั้น โดยสรุปก็คือโมเลกุลของก๊าซนั้นจะเคลื่อนที่ ระยะทางกำลังสองที่มันเคลื่อนที่เนี่ยจะเป็นตัวนี้ครับ โดยเฉลี่ยนะครับก่อนที่จะชนกับโมเลกุลอื่น เพราะว่าบางครั้งเนี่ยมันก็จะเดินทางมากก่อนที่จะชนโมเลกุลอันอื่นบางครั้งก็เดินทางน้อยแต่โดยเฉลี่ยคือค่านี้นั่นเอง ถ้าถามว่าการกระจัด กำลังสองเฉลี่ยที่เกิดขึ้นนะครับคือถ้าเราดูจากจุดเริ่มต้นแล้วดูว่าการชนของมันเนี่ยถ้าชนทั้งหมด n ครั้งนะครับมันจะอยู่ห่างจากจุดเดิมนะวัดเป็นแนวเส้นตรงเนี่ย ค่ากำลังสองของการกระจัดที่เกิดขึ้นเฉลี่ยแล้วมีค่าเป็นเท่าไหร่ เราพบว่า กำลังสองเฉลี่ยของการกระจัดนะครับมันจะแปรผันกับจำนวนครั้งที่ชนและ ระยะกำลังสองเฉลี่ยต่อการชน1ครั้ง นะฮะ นี่คือจาก random walk นะครับ เพราะนั้นถ้าเราดูการกระจัดเฉลี่ยนะครับว่าในการชน n ครั้งเนี่ย อนุภาคมันจะไปได้การกระจัดเฉลี่ยเท่าไหร่นะครับเราต้องหา root mean square ครับอันนี้คือ mean square นะนี่คือ mean square นั้น root mean square ของมันก็คือถอดรากที่2ของตัวนี้ฮะ เพราะนั้นมันก็คือการถอดรากที่2ของตัวนี้เหมือนกัน แปลว่าการกระจัดที่เกิดขึ้นโดยเฉลี่ยนะครับ มันจะแปรผันตาม square root ของจำนวนครั้งที่ชนนะครับ คูณกับค่า root mean square ของการชนแต่ละครั้งนะฮะ เอาละครับจากตรงเมื่อกี้นะครับ เรามีว่าการกระจัด ของโมเลกุลของก๊าซนะฮะ มันจะแปรตามจำนวนครั้งที่ square root ของจำนวนครั้งที่ชนนะครับและระยะของการชน เฉลี่ยในแต่ละครั้งนะค่า RMS ของมัน เรามาประยุกต์ใช้ในการกระเจิงของรัตเทอร์ฟอร์ดได้เลยครับก็คือ จากตัวนี้นะฮะ มันเป็นการกระจัดเชิงเส้นใช่ไหมครับถ้าเราเป็นการกระเจิงมุมของการกระเจิงของมันเราก็เปลี่ยนเป็นปริมาณเชิงมุมครับเป็นเซตา RMS นะเพราะนั้นมันก็จะแปรผันกับ จำนวนครั้งที่ชนแบบ multiple scattering เพราะนั้นตัวนี้ ถ้ามันชนแบบ multiple scattering นะครับมันก็จะ ทะลุผ่านเป้าที่มีความหนาเนี่ย สมมุติว่าทะลุ ผ่านไป n ครั้งนะครับเกิดการชน n ครั้ง มุมที่กระเจิงเฉลี่ยนะค่าเฉลี่ย RMS ของมันก็จะเป็นมุมนี้ขึ้นอยู่กับ มุมของการชน1ครั้งครับอันนี้คือมุมของการชน เฉลี่ย1ครั้ง ตัวนี้ นะเราประยุกต์ใช้เลยครับจากปริมาณเชิงเส้นเป็นปริมาณเชิงมุมนั่นเอง คราวนี้เนี่ยจำนวนครั้งของการชน n นะครับในการชนแบบ multiple scattering นั้นมันขึ้นอยู่กับความหนาของเป้าครับถ้าเป้าหนามากมันก็มีโอกาสที่ การชนจำนวน n มันก็จะเป็นสัดส่วนซึ่งกันและกันนะครับเพราะฉะนั้นจากตรงนี้เราก็เลยสรุปได้ว่า มุม เฉลี่ยนะครับของการกระเจิงนะของรัตเทอร์ฟอร์ดนั้นมันจะแปรตาม square root ของความหนา ของเป้าครับเพราะ n ตัวนี้มันติด square root อยู่เพราะนั้นถ้า n ตัวนี้แปรผันตาม t ก็คือความหนา เราก็เลยสามารถสรุปได้ว่า ในการชนแบบ multiple scattering นั้น มุมของการกระเจิงนั้นมันจะแปรตามความหนา ที่มี square root อยู่นะครับ อันนี้สำหรับ แบบ multiple scattering นะแบบ multiple scattering เขียนไปแล้วนะตรงนี้ครับ ค่าเฉลี่ยฮะของ มุม กระเจิงนะครับมันจะแปรผันตามจำนวนอนุภาค n ใหญ่นะฮะที่กระเจิงไปมุมนั้นๆนะฮะอารมณ์มันเหมือนกับคะแนน นะฮะในการสอบนะฮะถ้ามีคนทำคะแนนได้ มากขึ้นนะครับในชั้นเรียนสมมติตอนปลายภาคเนี่ยขยันขึ้น ทำคะแนนได้สูงขึ้นนะครับมันก็จะทำให้ค่าเฉลี่ยนะของคะแนนปลายภาคเนี่ยมันมีที่สูงขึ้นกว่าเดิมนะเพราะฉะนั้นค่าตัวนี้เนี่ยค่าเฉลี่ยของตัวนี้เนี่ย นะ มันแปรผันตามจำนวนอนุภาค n ที่กระเจิงไปเป็นมุมโตๆครับถ้า n มันกระเจิงไปมุมโตๆมากๆมีจำนวนที่กระเจิงไปเยอะนะค่าเฉลี่ยมันก็จะมีค่าเยอะด้วยนะมุมโตๆมุมนั้นๆนะ เพราะนั้นเราก็เลยสามารถสรุปได้นะครับว่าถ้าเราสังเกตที่มุมมุมหนึ่งนะครับ อนุภาค อัลฟาที่กระเจิงไปเป็นจำนวน n ใหญ่ณมุมดังกล่าวนั้นนะ เมื่อตัวนี้เนี่ยก็แปรผันตาม n นะฮะ จำนวนอนุภาค ที่ไปณมุมดังกล่าวที่เราสนใจมันก็จะแปรตาม square root ของ t ครับถ้าการชนเป็นแบบ multiple scattering นะ แต่จากการทดลองนั้นมันไม่ใช่อย่างนี้นะครับเราพบว่าจากการทดลองนั้น มันแปรผันตามความหนาครับ เพราะฉะนั้น เราก็เลยสรุปได้ว่า มันไม่ได้มาจาก multiple scattering ครับ โอเคนั่นนี่ก็เป็นตัวอย่างนะในการพิจารณาเรื่องของ การทดลองที่ ศึกษาในเชิงละเอียดเพื่อตรวจสอบ สูตรการกระเจิงของรัตเทอร์ฟอร์ดครับก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ